โอเคครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม BossHalf Channel วันนี้อยู่ในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม มาวันนี้เราจะมาดูอันดับ Jewel ทั้งหมดกันนะครับผม โอเคมา แต่ว่าเพื่อถ้าเกิดดูอันดับ Jewel แต่ละเม็ดเนี่ย ผมจะให้เหตุผลไปนะครับว่าอันดับไหน rank อะไรแล้วก็ การจัดอันดับ rank เนี่ยคือมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผมจะบอกว่าจะไปอ้างอิงเป็นข้อมูลหลักไม่ได้นะครับผม โอเคเผื่อเพื่อนๆใครอยากจะไปดูว่า เฮ้ยเนี่ยเหมาะจะซื้อ Jewel จากคนอื่นมาต่อเพราะช่วงนี้ Jewel หลายๆชิ้นเนี่ยราคามันลดลงไปเยอะแล้วนะครับผมจากตอน แรกๆเนี่ย ถ้าใครจะซื้อมาเก็บไว้เพื่อยิงของระยะแบบเก็บของระยะยาวก็โอเคนะครับผมช่วงนี้ผมว่าเหมาะแล้วล่ะราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรมากนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดู Jewel จัดอันดับให้ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้จัดอันดับแบบนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ Jewel ขั้นโหดสุด rank S เลยนะครับผมให้ rank S เลยก็คือ Orchid Jewel นะครับผมกับ Quantic Jewel นะครับ2เม็ดนี้นะผมให้เป็น Jewel ระดับ S เลยถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ตามมาด้วย Jewel ระดับ A ก็คือ Arctic Jewel Lightning Jewel แล้วก็ Fortune Jewel นะครับตามเม็ดนี้นะผมให้เป็น rank A นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย rank B นะครับผม rank D ที่ผมให้เนี่ยมี Inferno Jewel Brutal Jewel แล้วก็ Rejuvenate นะครับผม3เม็ดนี้นะ และสุดท้าย rank C rank C นี่ก็คือ Jewel ระดับ Common 3เม็ดเนี่ยที่ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์สุดนะครับผม <laughs> ผมให้เป็น Jewel อันดับสุดท้ายเลยเพราะว่า craft มาก็แทบจะไร้ประโยชน์สุดๆแล้ว ไม่ได้จะ craft มาเท่าไหร่เลยมันกับดักการ craft ชัดเลย ใครเคยกลับไปดูคลิปผมเนี่ยจะเห็นว่าผมลงทุน craft มาให้ดูนะครับผมมันคือ กับดักชัดๆมันคือขยะครับผม <laughs> อย่าคิดจะไปขยะอย่าคิดจะไป craft มาเลยมันคือขยะล้วนๆ เนี่ยผมยังมีอยู่เลยครับผมยังเก็บไว้เป็นตราบาปอยู่เลยเนี่ย โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผล ของ Jewel แต่ละเม็ดกันนะครับว่าทำไมผมถึงให้ จัดอันดับเป็นตามนี้นะครับผมมา ดูกันทีละเม็ดเลยครับ โอเคครับผมมาเรามาดูที่ Jewel เม็ดแรกก่อนเลยนั่นก็คือ Orchid Jewel นะครับที่ผมให้ระดับ S เพราะว่า มันสามารถตีมอนได้ถึง11ตัวนะครับผมตีมอนแล้วมีผล คุ้มค่าที่จะติดไปตีนะครับผม มอนทั้ง11ตัวเนี่ยผมจะให้ ต้านทานเวทมืดเนี่ยไม่เกิน30นะครับเพราะถ้าเกินเนี่ยผมลองดูแล้วว่าการโจมตีมันจะเบาลงมากนะครับผม30เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะ ตัวแรกที่ไม่เหมาะกับการติด Orchid Jewel เลยก็คือหนูนะครับผม แล้วก็ไล่ไปเป็นงู แล้วก็ Living Tree นะครับผม แล้วก็ Rock Mo ตามมาด้วย Man Eating Flower นะครับ แล้วก็มี Rock Golem กับ Head Knock อีกต่างหาก แล้วก็ Treant กับ Magma Golem นะครับผม แล้วก็ยังมีตัวใหม่คือ Jello Bello กับ Cacto นะครับ พวกนี้ติด Orchid Jewel ไปตีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ มีผลระดับหนึ่งเลยนะครับผม ถือเป็นตัวเลือกที่บอกว่า ติดอันเดียวตีได้11ตัวเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ถ้าใครจะเล็งซื้อผมว่าแนะนำเม็ดเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เอาเป็นสายแบบว่าลงทุนไม่เยอะติดไปเยอะหน่อย ติดไปสัก 3-4 เม็ดเนี่ย ก็จะ work มากนะครับผม ถ้าใครเคยเห็นคลิปที่ผมทำมาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปที่ตังติด Orchid Jewel นะครับผม คลิปในการล่ามอนเนี่ยเพราะว่า มันเป็นเม็ดที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าสุดแล้วนะครับผม ผมก็เลยซื้อมาเยอะหน่อย นี่นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใครจะเล็งซื้อแล้วก็เล็งไปล่ามอนเนี่ยผมแนะนำเม็ดนี้นะครับผม Orchid Jewel เลย11ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ติด Orchid ไปแล้วตี work เหมือนกันนะครับผมไม่ถึงกับว่า ต้านทานจนน่าเกลียดเลย แต่ว่า ตีได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับผม โอเคครับผมมาคราวนี้เรามาดู Quantic Jewel กันนะครับผม Quantic Jewel เนี่ยที่ให้ระดับ S เดียวกับ Orchid นะครับผม เพราะว่าโอกาสที่เราจะตี damage ในเริ่มต้นเนี่ย เราตีบวกออกมาก็เป็น 3 แล้วนะครับผมมากสุดที่ 5 นะถ้าสายฟ้าเนี่ย แล้วก็ยังมี Crystal Shield แถมมาด้วยนะครับผม Crystal Shield เนี่ยจะเป็นคุณสมบัติมีโอกาสสะท้อน damage กลับไปนะ แล้วก็มีโอกาส ลดพลังโจมตีจาก monster ด้วย ผมว่ายังไงก็เป็นคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะโกงนะครับผมคือเริ่มมา 3 แล้วอะ ถ้าเกิดเทียบกับ Lightning Lightning มันเริ่มที่ 1-3 นะครับผม แต่ว่าเนี่ยเริ่ม 3-5 ยังไงก็เป็นอันที่ค่อนข้างโหดนะครับผม ตามมาด้วย คุณสมบัติการตีมอนได้ 9 ตัวนะครับผม มอน 9 ตัวหลักๆของธาตุ สายฟ้าที่ Quantic Jewel ตีชนะเนี่ย ก็จะมี หนูนะครับผม แล้วก็งูนี้ก็ได้ผลอยู่นะครับผม แต่ที่ได้ผลสุดๆเลยก็คือแมงมุมเหล็กนะครับผม ปูคริสตัล แมงมุมคริสตัล แมงมุม เงินนะครับผม แล้วก็ปูทองแดงกับปูทองคำนะครับผม แล้วก็มีกิกาทอนด้วยนะกิกาทอนนี่คือตีได้ผลอยู่นะครับผมสายฟ้าเนี่ย เป็นท่าที่ชนะทางนะ 9 ตัวเนี่ยถือว่าติด Quantic Jewel ไปเนี่ยชนะแน่นอนนะครับผม ถ้าใครเล็งจะตีเป็นสายเหมืองเนี่ยก็ติด Quantic Jewel ไปสักเม็ด2เม็ดก็คุ้มแล้วนะครับผม ถ้าใครกำลังซับน้อยหน่อยก็เม็ดเดียวก็เหลือๆนะครับ ผมว่าเป็นหนึ่งใน Jewel อันหนึ่งที่ค่อนข้างจะโหดนะครับผม ผมเลยให้ Jewel อันดับนี้เป็นอันดับ S นะ ถึงจะตีได้ไม่เท่ากับOrchid Jewel แต่ว่าในคุณสมบัติของมันเนี่ยค่อนข้างจะโหดมากเลยนะครับ โอเคครับผมมาคราวนี้เรามาดู Jewel ระดับ A กันดีกว่านะครับ ก็คือ Arctic Jewel Arctic Jewel ที่ผมให้ระดับ A เพราะว่า มันตีมอนได้แค่ 6 ตัวนะครับผมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ถือว่ากลางๆ แต่ก็ไม่แย่นะครับผม แล้วก็แต่ละตัวที่ตีได้เนี่ยได้ผลแบบสุดสุดๆเลยนะครับผมก็คือติดอันนี้ไปตีแล้ว work มากๆเลย ก็คือ Rock Mo Rock Golem แล้วก็ Magma Golem นะครับ สามตัวเนี้ยจะยืนพื้นเลยว่าติด Arctic Jewel ไปเนี่ย ตีแล้ว work มากเลยนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วย Crystal Spider นะครับผมแมงมุมคริสตัลกับ Blue Crystal นะครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยเฮนิกนะ เจ้าพวกคริสตัล3ตัวเนี่ยก็ ใช้ Arctic Jewel ไปตีเนี่ย work มาก ๆ เลยนะครับผม ใครที่เล็งเป็นสายแนวนี้ก็ลองซื้อ Arctic Jewel ไปติดได้นะครับ นะเป็นสายหินกับสาย เหมืองเนี่ยสองอันเนี่ย work นะครับผมซื้อ Arctic Jewel ไปลุยเนี่ย work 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 อันนี้ผมแนะนำนะครับ โอเคครับผมมาคราวนี้มาต่อกันที่ Electric Jewel นะครับผม Electric Jewel เนี่ยจำนวนการตีมอนจะเหมือน Quantic Jewel แบบเป๊ะๆเลยนะครับผม ทั้งหมด 9 ตัวเนี่ยก็คือจะเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าทำไมผมไม่ติดให้ rank S เพราะว่า Lightning Jewel จะ damage สุดแค่ 3 นะครับผม damage ธาตุสายฟ้าสุดแค่ 3 แล้วก็ Crystal Shield เนี่ยจะไม่มีนะครับผม แต่ว่าจำนวนการตีมอนสำหรับสายเหมืองเนี่ยก็ถือว่า ติด Lightning ไปก็ถือว่าดีสุดๆแล้วนะครับ ถ้าใครจะลงเป็นเหมืองเนี่ยก็ลองติด Electric Jewel 3 เม็ดแล้วก็ Quantic Jewel สักเม็ดหนึ่งเนี่ยผมว่า work นะครับผม ถ้าใครมีกำลังทรัพย์พอนะ ผมว่า อันเนี้ยเป็น option ที่ work นะครับผม สำหรับสายเหมืองเนี่ย ถ้าใครจะล่าเป็นสายเหมืองก็ลองพิจารณาพวกนี้ดูนะครับผมโอเคครับมาเรามาดูอีก Jewel หนึ่งของระดับ A กันนะครับผมก็คือ Fortune Jewel นั่นเอง คือ Fortune Jewel ทำไมผมถึงให้ระดับ A ล่ะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดคนที่จะติด Fortune Jewel กันเยอะๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไปล่าของ ระดับ Legend นะครับผมก็คือ Noxious Fang Treant Spirit แล้วก็ Golem Heart นะครับผม สามอย่างเนี่ยมันจะ drop จากมอนแต่ละตัวนะครับผมก็มี Head Nox Treant แล้วก็ Magma Golem นะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาไปล่ากันเนี่ยก็เพื่อเอามาอัปเกรดตีของกันนะครับผมแล้วก็ ที่คุณสมบัติอื่นนอกจาก โอกาส drop ของ 1-2%เนี่ยก็มีแค่ ลบ Energy 1-2%นะครับผมมันไม่ใช่อะไรที่เยอะเลยนะ แต่ ที่ให้ระดับ A เพราะว่า มันเป็นถ้าเกิดไม่ติด เจ้า Fortune Jewel เนี่ยของทั้ง 3 อย่างเนี่ยมันจะไม่ drop เลยนะครับผมแล้วก็โอกาสติดเนี่ยก็แล้วแต่ Jewel ด้วยนะ แต่ว่าผมว่าเป็นตัวเลือกที่ ส่วนใหญ่เขาติดกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะล่าของในสายล่าของเนี่ยจำเป็นต้องติดนะ แต่ว่าใครที่รู้ว่าตัวเองแบบไม่มีกำลังทรัพย์เยอะเนี่ย ก็ไม่ต้องมาซื้อมาติดก็ได้นะครับผมถึงจะขายได้ราคาแพง ก็เถอะไอของระดับ Legend เนี่ยขายได้ราคาแพงแล้วก็ค่อนข้างจะขายได้ดีนะครับผมถ้าใครคิดจะล่าก็อันนี้ทำกำไรได้ดีอยู่นะแต่ว่าก็แลกมาด้วย ความที่ต้องติดของราคาแพงไปอยู่นะครับผม นะใครจะล่าก็ลองคิดดีๆนะครับผมสำหรับ Fortune Jewel อ่ะเราไปดู Jewel ระดับ B กันดีกว่าครับผม โอเคครับผมมาถึง Jewel ระดับ B นะครับผมก็คือเริ่มมาที่ Inferno Jewel นะครับผม ไม่ Inferno Jewel ทั้งที่น่าจะโหดแต่ว่าผมให้ระดับ B เนี่ยนะครับเพราะว่า จำนวน monster ที่ ติด Jewel อันนี้แล้วไปตีได้ผลเนี่ยมีแค่6ตัวนะครับผม ทั้งที่เป็นของระดับ ดูใช้ Lumi เยอะนะครับผมในการ craft แล้วก็ มันใช้ ruby ในการ craft เนี่ย คือแต่ละอย่างก็เป็นของระดับ epic นะครับผมแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ได้ โหดมากในสายตาผมนะครับผมก็คือ damage ธาตุไฟมันสุดแค่2เองอะทั้งที่ธาตุอื่นมันไปที่3อะครับผม ถึงมันจะมีธาตุ Comet ที่เป็น skill กระบาดก็เถอะแต่ว่า ก็ไม่ใช่จะติดตลอดครับผมมันจะออกแนวเหมือน Crystal Shield ก็คือมีโอกาสติด ได้ด้วยแล้วก็ มีโอกาสพลาดได้ด้วยก็คือไม่ใช่ว่าติด 100% ทุกรอบครับผมไม่ใช่ตีปุ๊บติดปั๊บอะไรขนาดนั้นนะ ทั้งที่แบบว่าใช้แต่ของโหดนะครับผมแต่ว่า ผลลัพธ์มันไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมก็เลยผมว่าไม่ค่อยแนะนำให้ติดนะถ้าเกิดติดก็แค่เม็ดเดียวยืนพื้นเลยก็พอนะครับผมถ้าใครจะติด ถ้าเกิดติดแล้วไปล่ามอน7ตัวเนี่ยก็จะมี หนูนะครับผมแล้วก็งู แล้วก็มอนพวกต้นไม้นะครับผมมี Living Tree Man-Eating Flower Treant Jello Bello แล้วก็ Cacto นะครับผม7ตัวเนี่ย ติด Inferno Jewel ไปตี ค่อนข้างได้ผลสุดๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะพวกมอนต้นไม้เนี่ย Inferno Jewel เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการติดไว้สักเม็ดหนึ่งนะครับผมถ้าใครจะไปล่าพวกนี้ไม่ต้องติดสัก 2-3 เม็ดนะเม็ดเดียวก็พอนะครับผมในความคิดเห็นของผม ถ้าจะล่ามอน เป็นสายขวานนะครับผม โอเคครับผมเรามาถึง Jewel อีกอันหนึ่งนะครับผมคือ Brutal Jewel นั่นก็คือต้องใช้เพชร craft นะครับผม คงจะงงว่าทำไมผมถึงให้ อัญมณีอันนี้มาอยู่ระดับ B เลยนะครับเพราะว่า คือมันตีมอนได้ทุกตัวนะครับผมในการเป็นใช้ Brutal คือมันเป็น damage กายภาพจริงอะแต่ว่ามันบวกสุดแค่1ครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็แค่บวก 1-2% 2 คุณสมบัติเนี่ยผมว่ามันต่ำมากเลยครับผมทั้งที่แบบว่าเป็น อัญมณีระดับ legend แท้ๆแต่ว่าผลลัพธ์มันไม่ใช่อะไรที่ ประทับใจเลยครับผมเทียบกับ Quantic แล้ว Quantic มันยังให้ความคุ้มค่าที่ work กว่าสุดเลยครับผม คือ Brutal Jewel เนี่ยถ้าใครจะติดผมแนะนำแค่เม็ดเดียวพอนะครับผมไม่ต้องติดเยอะเลยนะติดเยอะไปมันไม่ใช่อะไรที่ work มากเลยอะ สำหรับอัญมณีเม็ดนี้นะครับผม ก็มันใช้ตีมอนได้ทุกตัวนะครับผมมอนตัวไหนติด Brutal Jewel เนี่ยได้ผลหมดเลย แต่ว่าที่เขาไม่ติดกันเพราะว่า damage มันบวกแค่หนึ่งอ่ะคือยืนพื้นแค่หนึ่งยังไง คือสู้ติดธาตุอื่นๆอย่างเคอย่าง Orchid Jewel ไปยังจะคุ้มกว่าเลยครับผมสำหรับ อัญมณีอันเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีคนนิยมติดกันนะครับ โอเค แล้วก็ถึงอัญมณีเม็ดสุดท้ายนะครับผม Rejuvenate เนี่ยที่คนไม่นิยมติดกันเลยนะครับผมคือพบแทบไม่เห็นใครติดเลยเม็ดเนี่ยเพราะว่า คุณสมบัติมันไม่ใช่อะไรที่โดดเด่นเลยครับผมก็คือ แค่เพิ่ม Energy 1-2 เนี่ยมันน้อยมากเลยครับผมสู้เราติดเจ้าไก่เพิ่ม Energy ไปยังจะคุ้มกว่าเลยอะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น damage ที่การตีมอนแล้วเพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมคือถ้างั้นเราไปหวังที่คุณสมบัติจะ work กว่านะครับผม ถ้าใครมีคุณสมบัติ random แบบว่าเพิ่มเลือดหลังจาก จากการมอนได้เนี่ย ผมว่านั่นจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับผมก็ถ้าใครจะไปซื้ออยู่แล้วเนี่ยก็ลองเล็งคุณสมบัตินั้นดูนะครับผม สำหรับ Rejuvenate เนี่ยที่มันไม่ คือผมเกือบจะปัด Rejuvenate กับ Brutal เนี่ยเป็นระดับ C นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเห็นยังพอเห็นมีคนติดอยู่บ้างผมก็เลยปัดเป็นระดับ B ละกันเพราะว่า เป็นอัญมณีที่ไม่ค่อยคุ้มแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับผมแต่ว่าถ้าใครจะติดก็ไม่ขัดนะครับผมก็ทำแค่ คำแนะนำให้ดูนะเผื่อใครจะ มีแววจะซื้อ อัญมณีจากคนอื่นมาเพื่อ ฟาร์มหาของใน ID ตัวเองนะครับผม แต่ว่าผมมีคำแนะนำเล็กๆนะครับว่าถ้าใครจะซื้ออัญมณีเพื่อ ฟาร์มของมาขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก Mythic Oil Runic Essence หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปทำอย่างนั้นนะครับผม ทำไมผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าตอนนี้ราคาของพวกนั้นมันถูกลงมากนะครับ นั้นการไปล่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับถ้าเกิดล่ามาขายยกเว้นเมื่อคิดว่าเอ้ยแบบผมจะเล่นเกมนี้ยาวๆแล้วก็ล่ามาเพื่อตีบวกเองโดยไม่ต้องไปพึ่ง การซื้อของจากคนอื่นเนี่ยอันนี้ผมแนะนำนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดจะล่ามาขายเนี่ยอันเนี้ย ในความคิดผม มันไม่ค่อยคุ้มค่านะครับในตอนนี้นะ แต่ว่าเพื่อนๆจะทำก็อันนี้สุดแท้แต่บุคคลนะครับผมแค่ เป็นแนวทางแนะนำให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคครับผมแล้วก็สำหรับอัญมณีระดับ C เนี่ยผมจะไม่รีวิวแล้วกันนะครับแล้วก็เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ควรจะซื้อมาติดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็คงไม่มีใครอยากค้ามาติดเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ดีกว่าแล้วครับผมถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ